กลับมารับสายกันต่อนะคะ ในช่วงถอดเสื้อกาวน์ค่ะ กับรายการพบหมอรามาของเรานะคะ คุณผู้ชมที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพนะคะ หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้บนหน้าจอแล้วนะคะ ไปรับสายกันเลย คุณสุภาพรจากกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลย
ขออนุญาตรบกวนคุณ
เสียงดังนิดนึงครับ
ค่ะ
หมอนะคะ
อะไรนะคะ
ขออนุญาตรบกวนนิดนึงนะคะ
ครับเสียง
ได้
ก็คือ
เสียงดัง
ค่ะ
ที่ที่แขนที่แขนนะคะ
เสียงดังขึ้นนิดนึงครับ
อยู่ดีๆมันก็มีตุ่มแดง ตุ่มแดงอะค่ะ คล้ายๆเหมือนโดนน้ำมัน แต่มันไม่คันไม่ไม่แสบอยู่ดีมันก็เป็นขึ้นมาหลายๆจุดเยอะมากอะค่ะ
หลายจุดเยอะมากที่บริเวณไหนนะคะ
เป็นตุ่มแดงใช่ไหมครับ
ที่แขนนะคะ แล้วก็ยังมีต้นขาด้านหน้าด้วยอะค่ะ
แขน อืม
เป็นมาสักกี่วันแล้วครับที่
อันนี้เท่าที่สังเกตอาการนะคะไอ้จุดๆนี้มันเริ่มถี่ขึ้นมาหลายเดือนแล้วอะค่ะ
ครับ เป็นจุดแดงแล้วมีตุ่มน้ำใสหรือมีอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ มันเรียบหมดเลยอะค่ะ ไม่มีคัน ไม่มีแบบนูนอะไรเหมือนเป็นโรคผิวหนังอะค่ะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายมันแดงก่อน แล้วก็สักสองสามวันมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลเลยอะค่ะ
เป็นสีน้ำตาลและแห้งหรือแห้งไปไหมครับ
แห้ง มันแห้งแล้วฝังเหมือนเป็นแผลเป็นเลยอะค่ะ
เหรอครับ เอ่อช่วงนี้มีสัมผัสสารพวกอะไรที่มันระคายเคืองหรือแพ้บ้างไหมครับ
ไม่มีเลยอะค่ะ
ไม่มีเลยนะครับ ปกติทำงานอะไรอยู่ครับ
อืม
ขอโทษนะครับ
ไม่ค่ะอยู่บ้านเฉยๆอะค่ะ
อยู่บ้านเฉยๆใช่ไหมครับ แต่ไม่คันเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่คันเลยอะค่ะคุณหมอ
ไม่คัน คือขึ้นเป็นตุ่มแดงแล้วก็แห้งเป็นสีดำๆแล้วก็แห้งหายไปเป็นจุดดำๆใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่มันยังไม่หายนะคะ ยัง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 เป็นน้ำตาลอยู่เลยอะค่ะ
ครับ
วันแรกค่ะจะแดงเลยน่ากลัวค่ะ
คือ อือฮึ ครับ แต่ไม่มีไข้ไม่มีอาการอย่างอื่นร่วม
เอ่อ
ใช่ไหมครับ
ก็บางครั้งไออาการก็มีไข้อ่อนๆนะคะ
ฮะครับ ปกติเป็นคนแพ้พวกแมลงกัดหรือยุงกัดอะไรไหมครับ
อืมไม่อะค่ะ แต่เป็นภูมิแพ้นิดๆนะคะ
ครับคือคือจากเท่าที่ได้รับข้อมูลเนี่ยนะครับจากอาการเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการเขาเรียกมันมีการอักเสบของอาจจะเป็นรูขุมขนต่อมเหงื่อหรืออาจจะเป็นการอักเสบของผิวหนังนะครับซึ่งพวกนี้มันจะสัมพันธ์กับเรื่องของการแพ้พวกแพ้สัมผัส
ครับ
ซะส่วนใหญ่นะครับแต่เวลาเริ่มแพ้นานๆเนี่ยมันอาจจะมีการติดเชื้อของแบคทีเรียที่ผิวหนังเราแทรกซ้อนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งภาษาอังกฤษเขาก็เรียกแผลพุพอง
ครับ
นะครับเหมือนในภาษาอังกฤษเขาเรียก impetigo ก็คือเป็นเชื้อแบคทีเรียนะฮะแต่ถ้าเกิดเราเป็นน้อยๆเนี่ยนะครับร่างกายเราก็สามารถที่จะจัดการเรื่องการแพ้การระคายเคืองหรือการอักเสบตรงนี้ได้มันก็จะ
อืม ได้อืม
ยุบลงแล้วก็เป็นสีเข้มคล้ำขึ้นซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีการอักเสบเพิ่มเติมนะครับเราปล่อยให้มันแห้งเนี่ยมันก็จะหายเป็นปกติได้แต่ใช้เวลานานนิดนึงครับนะฮะ
ค่ะ คุณหมอคะ แล้วเดิมทีเอ่อตอนเล็กๆอะค่ะ มีประวัติน้ำเหลืองไม่ดีอะค่ะ
ครับเนี่ยครับสัมพันธ์กันครับมันจะเป็นประวัติที่ค่อนข้างจะมีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่จากประสบการณ์ที่ที่ผมเจอนะมันจะไม่ค่อยหาตัวกระตุ้นไม่ค่อยเจอ
อืม
ครับ
อืม
นะครับบางคนอาจจะมีเรื่องของการแพ้อาหารบางอย่างบางคนอาจจะแพ้พวก พวกเรียกฝุ่นละอองหรือบางคนอาจจะแพ้พวกสารต่างๆในสิ่งแวดล้อมแล้วเกิดการอักเสบขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดพอมันดีขึ้นมันก็จะสงบไปนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ก็เน้นเรื่องจริงๆยาถ้าเกิดมันแห้งดีเนี่ยผมกำลังคิดว่าอาจจะไม่ต้องทานนะครับอาจจะไม่ต้องทานยาอะไรเพราะไม่มีอาการคันด้วยแล้ว
ค่ะ
ครับ
การอักเสบก็สามารถหายได้เองอาจจะรอแล้วก็รักษาความสะอาดของผิวหนังนะฮะอาจจะใช้แค่สบู่อ่อนๆนะครับหรืออาจจะใช้พวกมอยเจอไรเซอร์พวกที่เป็นสร้างความชุ่มชื่นกับผิวครับมันก็จะฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับบางทีพออายุเราเราเยอะขึ้นผิวหนังในช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนมันจะแห้งอะครับแล้วมันจะเกิดอาการแพ้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อืม
ระคายเคืองและอักเสบได้ง่าย
ใช่
ครับ
นะครับ
นะคะ คุณสุภาพร
ค่ะ
นะลองสังเกตอาการของเราอืม
ครับ ผมว่าสังเกตอาการดูนิดนึงน่าจะใช้เวลาโดยส่วนใหญ่ทางผิวหนังก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็จะกลับปกตินะครับ
นะ แต่ถ้าไม่ปกติก็ปรึกษาคุณหมอทางด้านผิวหนังได้
ทีนี้มัน
ได้ครับ
ไม่ค่ะนี่ก็ใจร้อนนะคะก็โทรนัดคุณหมอแล้วก็ได้
ครับ
ครับ
คิววันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ว่าอยากให้คุณหมอตรวจดูว่าเป็นอะไรกันแน่ก็กลัวมากอะค่ะ
ครับ
อืม แต่ว่านัดแล้วใช่ไหมคะ
นัดแล้วค่ะที่
อ๋องั้นดี
ครับผม
รามา
เลยงั้นก็ให้คุณหมอผิวหนังดูเลยนะคะ
ครับ
ได้ความยังไงแล้วบอกเราด้วยนะ
ค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นอะไร
ได้ค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
คุณสุภาพร
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ไปที่หนึ่งสายนะคะ จากชลบุรีค่ะ คุณจอมนะคะ สวัสดีค่ะคุณจอมคะ
ครับ
คุณจอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณพิธีกรครับ
ค่
ครับ
แล้วก็อาจารย์หมอทั้งสองท่านครับ
ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
พอดีผมจะขอปรึกษาหน่อยอะครับ
ค่ะ
อ่าคือปัจจุบันนี้ผมอายุสี่สิบสามอะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เอ่ออาการของผมนี่เวลาผมกินอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับจะมีอาการรู้สึกว่าแน่นท้อง
ครับ อือฮึ
แล้วท้องมันอืด
ค่ะ
ครับ
ครับผมแล้วจะมีอาการปวดอ่าเขาเรียกว่าปวดด้านซ้ายครับตรงลำไส้อะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเลยครับผม
ตอนนี้คือ
ด้านซ้ายลำไส้
กินเสร็จแล้วถึงปวดใช่ไหมครับ
อ่าปกติปวดก็ไม่กินก็ปวดครับกินก็ปวด
ไม่กินก็ปวด คืออิ่มก็ปวดหิวก็ปวดใช่ไหมครับ
ครับผมครับผมปวดด้านซ้ายครับ
แล้วเป็น สัมพันธ์กับมื้ออาหารไหมครับสัมพันธ์กับมื้อที่รับประทานอาหารไหมครับหรือเวลาช่วงอยู่ปกติก็ปวดด้วย
ตรงลำไส้เลยครับ ก็ปกติก็ปวดด้วยครับ
ครับตอนนอนนะครับเวลานอนหลับมีตื่นขึ้นมาปวดกลางคืนไหมครับ
อ่ามันก็เป็นด้วยครับถ้าตื่นขึ้นมาก็ปวดเหมือนกัน
ครับส่วนใหญ่เป็นลมเหมือนกับแน่นท้องอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับผมครับมีลมแล้วก็มันจะมีลมในลำไส้ด้วยครับผม
ครับ ครับขับถ่ายปกติไหมครับช่วงนี้
อ่าขับถ่ายก็ปกติอะครับ
อุจจาระไม่แข็งไม่ท้องผูกนะครับ
ก็จริงๆแล้วขับถ้าขับถ่ายจริงๆคือผมถ่ายทุกวันแต่ว่าด้วยการถ่ายในบางครั้งมันก็มีเหลวมั่งมีมีท้องผูกมั่งนะครับ
ครับ ครับไม่มีถ่ายดำนะฮะช่วงนี้
ไม่ไม่มีอะครับ
นะครับอ่าคือโดยทั่วไปจากที่ฟังอาการมันจะเหมือนเรื่องของอาการถ้าเป็นพูดเป็นคำไทยๆนะคุณเกมก็จะมันน่าจะเหมือนท้องเฟ้อ
ครับ
ซึ่งบางเรื่องนี้มันอาจจะเป็นอาการที่คล้ายๆกับอาการของโรคกระเพาะอาหาร
อืม ค่ะ
อักเสบนะครับซึ่งมันจะมีความไม่สมดุลของกรดซึ่งอาจจะเกิดการอักเสบของเยื่อบุในกระเพาะ
ครับ
นะครับอาจจะไม่ถึงกับเกิดแผลในกระเพาะอย่างที่เราเราเจอกันบ่อยๆนะครับถ้าเกิดอาการแบบนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือมันเกิดได้ทั้งก่อนตอนหิวแล้วก็ตอนที่อิ่มด้วย
อืม
ครับ
นะครับก็ถ้ามันมีอาการมากจนรบกวน ในเรื่องของการดำเนินชีวิตประจำวันก็อาจจะต้องเข้าไปพบแพทย์นะครับเพื่อรับยารักษาเป็นพวกยาลดกรดนะครับแล้วก็ยาขับลม
ครับ
อืม
นะครับก็จะพอช่วยทำให้อาการพวกนี้ดีขึ้นได้แต่ต้องมีระยะการรักษาที่ค่อนข้างจะ
ใช้เวลาใช่ไหมคะ
ค่อนข้างค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็ต้องค่อนข้างเป๊ะเลยอะคือทานตามนี้แล้วมันจะดีขึ้น
อืม เนาะต้องมีวินัยในเรื่องของการรักษาตัวเองด้วยการทานยาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นะครับ อืม ครับ หรือต้องดูปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นด้วยนะครับเช่นเราช่วงนี้เรามีทานยาพวกแก้อักเสบของ
ผม
อื
ข้ออยู่ไหม
ม
มีไหมครับ
ไม่มีอะครับผม
ไม่มีนะครับยาอย่างอื่นไม่มีก็น่าจะเป็นจากอาจจะเป็นจากภาวะความเครียดหรือการทานอาหารที่ไม่เป็นเวลาก็ได้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้อัน
นะครับ
ค่ะ
นี้เป็นครับผม
ครับ
จะมีอาการก็ค่อนข้างเครียดแล้วก็อาหารผมจะกินไม่เป็นเวลา
ใช่ครับอย่างแรก
ครับ
แต่ว่าผม
อย่างแรกเลย ผมว่า
อาการแบบนี้คือลักษณะแบบนี้คือผมจะมีคือการวินัยของผมไม่ค่อยตรงเวลามาหลายปีแล้วครับ
ครับ
และอาการแบบนี้ผมจะเป็นมานานแล้วด้วยฮะหลายปีมาแล้วแต่ปีนี้จะเป็นหนักมากครับ
ครับ ครับคือถ้าคุณหมอแนะนำในเบื้องต้นเนี่ยจริงๆก็พยายามปรับเปลี่ยนนิสัยตรงนี้นะครับเรื่องการทานอาหารนะครับแล้วเรื่องเรื่องของความเครียดเราอาจจะหาเรื่องงานอดิเรกหรือ
อืม
ครับ
จัดสรรตารางการทำงานให้เหมาะสมนะครับ
ครับผม
ถ้าอาการมันหายได้เองคือบางครั้งพวกโรคหลายๆอย่างเนี่ยมันก็หาหายได้ด้วยธรรมชาติเหมือนกันแต่ถ้าไม่หายเนี่ยอาจจะต้องพบคุณหมอละนะครับอาจจะตรวจ
อืม
ครับผม
มีการตรวจเพิ่มเติมเช่นตรวจอุจจาระดูซิว่าเรามีเม็ดเลือดแดงออกมาไหมหรือบางคนถ้าเกิดรักษาแล้วไม่หายก็มีเชื้อแบคทีเรียบางตัวเหมือนกันนะครับที่เป็นสาเหตุของโรคกระเพาะ
ครับผม
ซึ่งคุณหมอก็จะให้ยาเฉพาะตรงกับโรคได้มากขึ้นนะครับ
อืม
แต่ผมก็ก็เคยไปหานะครับแล้วเอา
นะคะ
ครับ
มาเอามากินแล้วมันก็มันก็ดีไป
ครับ
ดีไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาเป็นอีกครับ
ครับ ก็อย่างที่บอกโรคโรคนี้จริงๆรักษาง่ายนะ
อืม
การปฏิบัติตัว
หายง่ายแต่มันกลับมาเป็นง่ายเหมือนกันเพราะว่า
<chuckles>
อืม
ปัจจัยต้นต้นตอจริงๆเราเราไม่สามารถ
ผม ผมก็เลยกลัวว่าจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าเนี่ยครับ
จัดการได้หมด
ครับ
ครับจริงๆถ้าเจอคุณหมอหนึ่งหนึ่งครั้งแล้วน่าจะน่าจะมีการตรวจในเบื้องต้นแล้วนะครับเพราะคุณหมอก็จะดูเรื่องลักษณะของน้ำหนักลดอุจจาระที่ผิดปกตินะครับหรือมีก้อนหรือเปล่า
ครับ
นะครับถ้าเกิด
แต่น้ำหนักผมไม่ลดนะครับมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ครับครับก็ยังน่าห่วงน้อยอย่างนี้นะครับ
น่าห่วงน้อยครับ
ครับ
นะคะ
นะฮะลองลองปฏิบัติตัวอย่างที่คุณหมอบอกก่อนแล้วก็
ค่ะ
ครับผม
ถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็รักษาอย่างที่บอกนะครับก็จะมีการรักษาตามอาการและการรักษาเฉพาะโรคอันนี้ต้องต้องเจอคุณหมอแล้วล่ะผมว่านะครับ
อืมหาสาเหตุด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ คุณจำขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ไปที่คำถามคุณพัฒนะคะ ฝากทีมงานของเราไว้หลังไมค์ค่ะ
ครับ ครับผม
คุณพัฒจากสมุทรปราการนะคะ บอกว่าต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ เพื่อที่จะดูสมองทุกปีเลย เพราะว่าเป็นเส้นเลือดโป่งพองนะคะแต่เดือนหน้าค่ะ
ครับ
จะไปผ่าตัดเพื่อที่จะใส่ข้อเข่าเทียมนะคะก็เลยถามว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย
อืม ครับ
เอ๊ะ แล้วจะ เอ็ม อาร์ ไอ ได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วค่ะ
ครับ
มีผล
ทำได้ครับทำได้
ไม่มีผลกับเอ็มอาร์ไอ
ไม่มีผลอะไร
นะคะสามารถทำได้ค่ะคุณป้านะคะ
ใช่ครับ
คุณป้าพัฒที่ถามไว้นี่นะคะ อายุ เจ็ดสิบ ปีแล้ว
ครับ
ไม่ไม่คุณ
นะคะ
ผม
ป้าคงจะถามอย่างนี้คือกลับกันก็คือเขาจะผ่าใส่ข้อข้อเทียมแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ปีหน้าเขาอาจจะต้องทำ
ค่ะ
ไอ้คลื่นเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กใหม่ไงก็คือ
ครับผม
อืม
คงจะกลัวว่าไอ้เหล็กที่ใส่เข้าไป
ใช่
จะไปกระทบกระเทือนอะไรหรือ
อ่าจะไปบิน
นั่นหรือเปล่า
เปล่า
ว่อนตอนทำไอ้นั่นหรือเปล่า
อา
<chuckles>
ใช่น่าจะเป็นคำถามอย่างนี้
ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ๆทำได้ครับทำได้ครับ
ทำได้ไหมครับอาจารย์
ทำได้
ทำได้
นะฮะเพราะ
นะคะ
ทำได้
จริงๆมันก็ไม่ได้เข้าไปทั้งหมดถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นบางส่วนแล้วปัจจุบันผมรู้สึกว่าวัสดุใช่ไหม
อืม
วัสดุมันไม่ได้กระตุ้นหรือเหนี่ยวนำไฟฟ้าอะไร ไม่เหมือนกับ
ใช่
อืม
เวลาที่เรามีอย่างเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ
ฮะ
อะไร
หัวใจ
ครับ
อย่างเงี้ยครับ อันนี้ต้องระวังหน่อย
อืม
ครับหรือ
นะคะ
นะครับ
ชิ้นที่มันเป็นโลหะจริงๆ
ครับ
จะเกิดปัญหาปัจจุบันนี้เขาพยายามหลบเลี่ยงเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คงสบายใจได้
ค่ะนะคะ เป็นคำถามที่ดี
ครับผม
ครับ
ค่ะ นะคะ ก็สบายใจนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคำถามที่ดีนะ เพราะคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านคงจะสงสัยด้วยเหมือนกัน เพราะว่าจะมักจะได้ยินว่าถ้าไป
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ย เวลามีวัสดุทางการแพทย์อยู่ในร่างกาย ใน ในอวัยวะส่วนใดเนี่ย
อือฮึครับ
ให้แจ้งคุณหมอหรืออะไรต่างๆนานา
ครับผม
แต่ว่าสำหรับข้อเข่าเทียมไม่เป็นอันตรายนะคะเอาละค่ะ
ครับ อืมครับ
ไปที่สายคุณนุ้ยนะคะ จากกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะคุณนุ้ยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญ
สวัสดี
จะขอ
เลยค่ะ
ครับ
สอบถามค่ะ คือทุกครั้งหลังจากตื่นนอนนะคะจะเจ็บคอทั้งๆที่ปกติคือไม่ได้เป็นหวัดหรือไม่ได้ไม่สบายอะค่ะแต่จะเจ็บคอทุกครั้งที่ตื่นนอนนะคะเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ ครับ ฮะ
อ๋อ
ตอนเช้าใช่ไหมครับ
ค่ะตอนเช้าค่ะ
ครับปกติคุณนุ้ยมีโรคประจำตัวอะไรไหมครับเช่นโรคภูมิแพ้หรืออะไรอย่างนี้มีไหมครับ
เออไม่ไม่มีอะค่ะ
อือฮึครับนอนห้องแอร์หรือเปล่าครับ
นอนห้องแอร์ค่ะทำงานที่สนามบินด้วยค่ะ
เปิดเย็นมากไหมครับ นอนนอนทำงานที่สนามบินด้วยใช่ไหมครับคือเรื่องของอาการเจ็บคอจริงๆมันแบ่งง่ายๆคือมันอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับบางคนก็คือนอนในอยู่สภาวะแวดล้อมที่เย็น
ค่ะ
ครับ
มากเปิดแอร์จนเย็นนะครับแล้วทำงานอยู่ในที่เย็นแล้วสัมผัสกับพวกควันบุหรี่หรือฝุ่นละอองเยอะเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็จะมีอาการได้ตอนเช้านะครับอันนี้คือภัยที่มันเกิดจากการทำงานอันที่สองที่เจอกันอีกอีกบ่อยๆอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องภาวะกรดไหลย้อน
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับบางคนเวลาช่วงนอนหรือเวลา
ใช
เราทาน่ทานอาหารไปเต็มที่เนี่ยมันจะมีกรดบางส่วน
ครับ
ที่ย้อนขึ้นมาแล้วจะทำให้เรารู้สึกบางทีมีเสมหะ
อือฮึ
ระคายคออืม
ในคอเช้าๆหลายๆคนจะบ่นว่าเกิดอาการเจ็บคอ
ครับ
นะครับแต่สักพัก
ค่ะ
ค่ะ
มันหายได้เองนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นได้ทั้งสองสาเหตุก็ต้องขึ้นกับว่าเรามีความเสี่ยงตัวตรงไหนมากกว่านะครับ
ครับ
อืม
อ๋ออาจจะเป็นพวกฝุ่นด้วยค่ะเพราะว่าคอนโดนี่ทำถนนอยู่
อือฮึ ครับ อ่าผมกำลังคิดว่าน่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสิ่งที่มันเป็นต้นเหตุอะใกล้ๆตัวเราก่อนถ้าเกิด
<chuckles> ระคายเคือง ต้นเหตุ
อืม
เราเจอฝุ่นละอองเยอะเราทำงานในห้องแอร์เราต้องสัมผัสกับคนทั่วไปเยอะเลยโดยที่เราไม่ได้ติดเชื้อเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยจากสิ่ง
ค่ะ
ครับ
แวดล้อมอะนะฮะคราวนี้
ค่ะ
ถ้าถามว่าถ้าเป็นแล้วทำยังไงนะครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมก็อาจจะต้องดูฮะกลางคืนอาจจะต้องเปิดแอร์อุณหภูมิที่เขาเรียกว่าสูงขึ้นหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอาจจะร้อนนิดหน่อยแต่ว่าการหายใจมันจะสบายขึ้นไม่แห้งนะครับ
ครับ
อืม
ส่วนกลางวันถ้าเกิดทำงานแล้วเราต้องสัมผัสกับคนเยอะฝุ่นละอองเยอะก็อาจจะใช้หน้ากากอนามัย
อืม
ครับ
อาจจะช่วย
อืม
ค่ะ
กรองได้ระดับหนึ่งนะครับเพื่อทำให้เ
ค่ะ
ค่ะ
รารับพวกฝุ่นละอองหรือสารก่อภูมิแพ้ลดลงก็อาจจะทำให้อาการดีขึ้นส่วนที่
อืม
ค่ะแต่
สามก็เรียกว่าเป็นการรักษาเพื่อให้มันเกิดความ
ค่ะ
ไม่แห้งในคอนะฮะอาจจะเป็นพวกดื่มพวกที่เราบอกกันนะฮะ
อือฮึ
อืม
พวกน้ำชาผสมน้ำมะนาว
น้ำอุ่นค่ะ
ครับ
อ่อนๆน้ำอุ่นนะครับหรือน้ำผลไม้
ครับ
นะ
นะครับ
ค่ะ
คะ
ดื่มน้ำบ่อยๆก็จะช่วยเหมือนกันครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเออแต่ยังไม่ต้องทานยาอะไรใช่ไหมคะ
เอ่อในตอนนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้มีอาการร่วมอย่างเช่นเอ่อเรามีอาการเจ็บคอมีไข้นะครับต่อมน้ำเหลืองที่คอโตหรือมีน้ำมูกหรือมีเสมหะที่เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองสีเขียวหรือสีข้นนะครับยังทานอาหารได้ปกติผมคิดว่า
อืม
ครับ
คงยังไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะหรือยาอย่างอื่นนะฮะครับ
อืม
ค่ะค่ะ
นะฮะยกเว้นเราแพ้มากๆเช่นจามไออันนั้นอาจจะเป็นยารักษาตามอาการ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่ง
แต่พอเสสะค่ะพอสายๆประมาณสิบโมงอะค่ะการเจ็บคอก็จะเริ่มหายไปอะค่ะ
ครับครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เจอได้บ่อยนะฮะคือถ้ารักษาแบบแรกไม่หายผมว่าก็ที่แนะนำแล้วก็ควรจะเข้ามาพบแพทย์ละอาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งอาจจะต้องให้ยาที่ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้หลังจากที่เราปรับพฤติกรรมทั้งหมดแล้วอันที่สองคืออาจจะมองหาสาเหตุอื่น
นะคะ อืม
ครับ
สาเหตุรองนะครับเช่นเรื่องภาวะของกรดย้อนซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็เจอเยอะขึ้น
เจอเยอะใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะ คุณนุ้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ลองสังเกตพฤติกรรมก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ก็ปรับพฤติกรรมได้ง่าย แต่เรื่องของกรดไหลย้อนนี่เป็นสาเหตุซ่อนเร้นที่บางคนไม่ทราบจริงๆนะคะ
ใช่ ครับ ใช่ใช่เจอหลายคนละ
อาจารย์บางคน นึกว่าเป็นภูมิแพ้ ภูมิแพ้เปิดแอร์เย็น
ใช่ครับ
แต่จริงๆเพราะว่าไปดื่มไปเขาเรียกอะไรคะ อาจจะไปทานอาหารแล้วรีบนอน หรือว่าอาจจะไปดื่มเครื่องดื่มบางชนิดที่อาจจะเพิ่มกรด
ครับ ครับ ทำให้เกิดการไหลย้อนหรือมีการเลอขึ้นมาเขาเรียกเลอเปรี้ยวนะ
แล้วก็กรดไหลย้อนเออ เนี่ย อันนี้ก็จะมีเสมหงเสมหะได้นะคะ
ครับ ครับ
ลองสังเกตดูนะคะ ไปที่สายคุณณัฐติกานะคะ จากกรุงเทพค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพิธีกรแล้วก็อาจารย์หมอทั้งสองท่านนะ
ได
ครับ
คะ
้
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่ออาจารย์หมอคือมีเรื่องปรึกษาตัวเองเนี่ยปวดหลังตลอดเวลาเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เอ่อจะปวดมากตอนช่วงนอนหรือว่าช่วงนั่งเก้าอี้ที่จะต้องพิงพนัก
อืม
แต่เวลาเดินไม่เป็นค่ะ
อืม อืมเป็นเฉพาะตอน
ครับ
หมายความว่าถ้าถ้าถ้าหลังเนี่ยไม่ได้โดนอะไรเลย
นั่ง
ก็จะไม่ปวดเมื่อย
ครับ
เป็นอย่างนี้มาประมาณสักสิบปีแล้วค่ะ เคยไป
อืม
อืม
กายภาพอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าไม่สะดวกเพราะว่าต้องทำงานนะคะคุณหมอ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ต้องให้อาจารย์ตอบเลยอันนี้ตรง
<laughs> เคยเคยปรับเปลี่ยนเรื่องที่นอนบ้างยังครับ
ปีแล้ว
เออหลายครั้งแล้วค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนฟูกที่นอนหลายหลายอันแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นนอนพื้นมั่งอะไรมั่งก็ไม่ช่วยอะค่ะ
อือฮึ
แต่ถ้านอนตะแคงจะช่วยได้เยอะ
ครับ
เพราะว่าหลังไม่ไม่สัมผัสกับ ไม่สัมผัสกับฟูกอะค่ะ
ครับ
ครับ นอนนอนตะแคงเป็นท่าหนึ่งที่ได้ประโยชน์มากเลยนะครับ
ครับ
อืม
นอนตะแคงแล้วก่ายหมอนข้างหนึ่งใบ
ค่ะ
อืม
โครงสร้างหลังมันจะตรง
อ๋อค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกร็งตัวเวลานอนกลาง
ค่ะ
ครับ
อื
คืน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ที่ถ้าทำได้ดีก็ทำต่อ
ม
ครับ
นะครับ
อ๋อค่ะ
อีกอันหนึ่งที่อยากแนะนำให้ทำคือบางทีกล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรง
อืม
นะครับ การบริหารกล้ามเนื้อเหมือนที่ที่ได้กล่าวไปในช่วงช่วงต้นรายการ
จะได้ติดตามตอนช่วงต้นรายการ
นะครับ
ก็จะเห็นอืม
จะเป็นจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ได้นะครับนะครับ
ค่ะ
เพราะผมคาดว่าคุณหมอคงหาทางเอ็กซเรย์ตรวจนู่นตรวจนี่หมดทุกอย่างและไม่น่าจะเจออะไรใช่ไหมครับ
ครับ
เออยังไม่เคยเอ็กซเรย์ค่ะแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอก็เหมือน
อืม
ครับ
ว่าจะให้ก้มมั่งจะให้โยกเยกอะไรมั่งแล้วบอกว่ากระดูกหลังไม่เป็นอะไร
อ่าอันนั้นเป็นการ
ครับ
ก็ยังไม่เคยเอ็กซเรย์ค่ะ
ตรวจ ถ้าถ้าเป็นนานถ้าเป็นนานแล้วอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ
อายุตอนนี้ห้าสิบเอ็ดค่ะ
ครับผม
อืม อาจจะดูสักครั้งหนึ่ง
นะครับดูสักครั้งหนึ่งว่าไม่ได้มีพยาธิสภาพอะไรเหลืออยู่
นะ ครับ เพราะบางคนนี่หลังคดนิดหน่อยนะครับมุม
ใช่ครับครับ
อืม
ของหลังคดเนี่ยบางทีเวลาเราไปนอน
ครับ
เหมือนกับคนปกติอะครับ เวลาคนที่หลังเป็นเขาเรียกปกตินอนก็จะไม่ปวด
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรามีความเอียงของกระดูกบางมุมเนี่ย
ครับ ครับ
เวลานอนอาจจะปวด แต่ถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่ปวด
ครับผม
นะครับแล้วเราพอเราอายุเยอะอย่างที่อาจารย์บอก
เออ
ก็อาจจะคัดกรองในเรื่องของเรื่องกระดูกบาง
กระดูกพรุน
กระดูกบางกระดูกเสื่อมนิดหน่อยนะครับ
นะครับกระดูกเสื่อมด้วยก็คือการเอ็กซเรย์ก็ถือว่าไม่มีอันตราย
อืม
แต่อาจจะได้ประโยชน์นะครับ
ครับผม
นะ
ครับผม
ถ้าอย่างนี้
คะ ถ้ายังไม่เคยเนี่ยแนะนำว่าอาจจะต้องเช็คเพิ่มสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เรื่องการเอ็กซเรย์นะคะ
เอ็กซเรย์ใช่ไหมคะตอนนี้ปรึกษาคุณหมอในในเบื้องต้นนะคะจะต้องปฏิบัติตัวยังไงอะค่ะเพราะเคยไปหาคุณหมอแล้วคุณคุณหมอเหมือนว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ให้ทำกายภาพแต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะแต่ก็ทำอยู่ช่วงสั้นนะคะ
ครับ อืมครับ ตอนตอนทำกายภาพดีขึ้นไหมครับ
ครับผม
ตอนนั้นต้องถามอย่างนี้ก่อน
อืมตอนทำก็รู้สึกสบายเพราะเหมือนว่าใช้ใช้ผ้าอบแล้วก็ใช้ไฟ
อืม
ใช้แสงอะค่ะส่องอะค่ะก็จะรู้สึกสบายแต่หลังจากทำก็กลับมาเหมือนเดิมอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
เลิกทำแล้วเหมือนเดิม
อืม
แสดงว่าตอนนั้นกล้ามเนื้อมัน มันอาจจะเกิดการเกร็งหรืออะไรผิดปกติ
เกร็งตัวครับ
แล้วพอมันคลายตัวมันก็หายปวด
ครับผม
อันนี้ให้อาจารย์ตอบเลยคราวนี้ตรงๆว่าจะทำยังไง
ให้ ให้ให้บริหารกล้ามเนื้อนะครับ
ค่ะ
ฝึกฝึกบริหารกล้ามเนื้อ ถ้าถ้าออกกำลังกายได้ไปเล่นกีฬาครับว่ายน้ำทำได้ไหมครับที่บ้าน
ว่ายน้ำไม่ไม่ได้เลยอะค่ะ
ไม่สะดวกนะครับ
ไม่สะดวกนะครับ
ค่ะ
ถ้าว่ายน้ำไม่สะดวกลำลำกระบองครับ เคยได้ยินไหมครับ
อ่า
เออลำลำกระบี่กระบองอะไรประมาณนั้นเหรอคะ
<laughs> ลำกระบองนะ
ใช้กระบองมาช่วยในการ
ใช่ครับใช้กระบองมาช่วยในการบริหารกล้ามเนื้อหลังนะครับ
ในการออกกำลังกาย
ค่ะ
ครับ
เออแล้ว
ทำยังไง
แล้ว
ปัญหา
ถ้า
คือโอเคคุณหมอบอกว่า
คือ
อ่ะอันนี้อันนี้ให้ให้ให้เป็นการบ้านคนไข้ไว้นะครับ
เรื่องเรื่องใช้กระบองมาช่วย
แล้วลองหาข้อมูลดูเดี๋ยวนี้มีข้อมูลเรื่องลำกระบองค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ ใช้กระบองเข้า
อืม
โอเค
มาช่วยในการออกกำลังกายครับ อย่าไปนึกถึงภาพการรำกระบี่
อ่ะไม่ใช่
กระบี่กระบอง
กระบองที่ตี
อย่างนั้นครับ
สมัยเด็กมัธยมนี่ไม่ใช่นะ
กันแบบนั้น ไม่ใช่ครับ
ผมจำผมจำชื่อคนที่เป็นคน
ใช่
คิดเริ่มต้นไม่ได้ชื่อสองพยางค์มีอยู่ครับ
แล้วใช่ครับ จริงๆก็เริ่มเป็นคนสูงอายุถ้าผมจำได้
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
แล้วก็ค่อยๆขยายผลออกมานะ
ครับผม
นะคะ
ครับ แล้ว
ได้
นะครับ
มีในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ด้วยนะครับ
น่าจะมีครับมีครับ
นะลองเปิดดูนะคะ
ค่ะได้
ก็เป็นการ
นะครับ
ได้ค่ะ
ใช้พื้นที่จำกัด แล้วก็ใช้เวลาว่างด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
โอเคค่ะเล่น
ค่ะ
ควบคู่
เล่นอะไรฮูลาฮูปอะไรจะช่วยไหมคะคุณหมอ
อ่าอาจารย์
ฮูลาฮูปช่วยไม่เยอะครับช่วยไม่
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เยอะนะครับ อันนั้นเป็นการแกว่งเอวซะ
อ๋อช่วยไม่เยอะ
เฉยๆอืมครับ
มากกว่านะครับ
อืม
ก็ทำร่วมกับการออกกำลังกายของหลัง
นะครับ ครับผม
อย่างที่บอกไปต้นรายการนะครับนอนราบ
นอนราบ
โอเค
แล้วก็ใช้ อ่า
เขม่าหน้าท้องแล้วก็กดหลัง
เขม่าหน้าท้องให้กล้ามเนื้อหลังกดมาที่มือเราอะนะครับสัก
นะครับ
อืม
ค่ะ
สิบถึงสิบห้าวินาที
ค่ะ
ทำสักสิบสองถึงยี่สิบยกต่อครั้งนะครับ
ทำสัก ครับ ครับ
ค่ะ
อา
ต่อวัน
นะครับ
นะคะ คุณณัฐติกาค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะขอบพระคุณอาจารย์หมอค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ผม
อะ
สวัสดี
ไปที่สายสุดท้ายนะคะ ต้องขออนุญาตสั้น
สั้นๆนิดหนึ่งครับ
ๆนิดหนึ่งกระชับกระชับนะคะ คุณอรทัยจากกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอรทัยคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะกระชับนิดหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณอรทัยเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นกรดไหลย้อนมานานนะคะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
หมอบอกว่ากรดไหลย้อน
ครับ
แล้วมันจุกตรงหน้าอกอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้เราไปหาหมอกลืนแป้งกลืนกลืนแป้งเอ็กซเรย์แล้วหมอบอกว่าลำไส้อักเสบนิดหน่อย
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้มันมันยังมันก็หายไปอะค่ะ แต่ความจุกแน่นมันก็ยังอยู่เงี้ย
อือหือ
อืม
ปล่อยไว้นานๆจะเป็นอะไรไหมคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
อืม ก็ตรงเหมือนกับที่ที่ที่คุยกันในของคนไข้คน
ครับ
คนก่อนนะฮะจริงๆแล้วกรดไหลย้อนมันก็จะมีสองส่วนร่วมกันก็คือเรื่องกระเพาะ
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งมักจะอักเสบไปกันหนึ่งส่วนของกรดที่มันย้อนผ่านไปในหลอดอาหารนะครับซึ่งพอย้อนหลอดอาหารก็จะทำให้เกิดการอักเสบของหลอดอาหารขึ้นเราก็จะมีความรู้สึกแสบร้อนได้ถ้าอาการมากขึ้นแต่ถ้าอาการ
ครับ ครับ
ไอ้แสบร้อนนะมันหายแล้วอะค่ะคุณหมอแต่หนูยังต้องกินกินยาลดกรดตลอดเนี่ยมันเป็นยังไงเป็นอะไรหรือเปล่าคะเพราะว่า
น้อย ครับ แสดงว่าตรง เอ่อจริงๆ
อ๋อ กิน
ถ้าเราไม่กินแล้วสองสามวันมันก็แสบร้อนขึ้นมาอีกอะค่ะ
ครับ ใช่ครับคือมันเป็นตัวที่ไปเขาเรียกไป buffer ไปลด
ไปลดกรด
นะครับไปลดกรดลงแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของท่าทางอย่างส่วนใหญ่นะการทานอาหารการทานจนอิ่มแน่นเกินไปแล้วการเปลี่ยนท่าที่แบบเราเพิ่งเสร็จแล้วนอนเลยเนี่ยพวกนี้จะเกิดมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วปล่อยไว้จะเป็นมะเร็งไหมคะ
อ๋อ
อ่าปล่อยไว้ต้องถามอาจารย์เป็นมะเร็งไหมส่วนส่วนใหญ่ผมว่า
กรดไหลย้อน
โอกาสเกิดน่าจะน้อยนะครับ
น้อยอะนะฮะ
อืม
แต่ถ้าอักเสบเรื้อรังบางทีมีมีมีผลเหมือนกัน
น้อย มีมีผลได้เหมือนกันแต่ว่า
อืม
ก็คือ
เราเราก็อีกอย่างหนึ่งถ่ายไม่ค่อยไอ้นี่ด้วยค่ะเหมือนถ่ายไม่ค่อยหมดนะคะ
ครับอันนี้เป็นปัจจัยร่วมที่
อืม
ครับ
เจอบ่อยก็คือเรื่องท้องผูกกับกรดไหลย้อนเพราะว่าลำไส้มันไม่สามารถที่จะ
อืม
บีบตัว
บีบ
ย่อย
ได้ไม่ค่อยดีนะครับ
ตัวได้ปกติอะนะครับ
อืม นะคะ
อาจจะต้องลองทานพวกน้ำลูกพรุนนะฮะผมแนะนำ
ครับ
อาพวกระบงระบาย
เป็นน้ำลูกพรุน นะครับน้ำแอปเปิลพวกน้ำ
ช่วยระบายหน่อยหนึ่ง
น้ำส้มคนไทยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจะระบายเท่าไหร่แต่
นิยมอืม
ครับ
คนกินกันประจำ
<chuckles>
อ๋อ
นะครับ
<laughs>
ต้องน้ำลูกพรุนใช่ไหมคะ
นะคะ
ใช่ครับ
ให้ระบาย
ค่อยๆปรับปริมาณขึ้นอาจจะเป็นถ้วยเล็ก
หนูอายุสี่สิบสามอะค่ะมันเกี่ยวกับไอ้นี่ไหมคะเนี่ยเกี่ยวกับลำไส้ที่เราจะถ่ายออกมามันยากอย่างเงี้ย
มันเป็นนิสัยของการขับถ่ายผมคิดว่าอย่างนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมเราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวมากไหมในแต่ละวันการทานอาหารที่มี
หรอ
อืม
กาก
ครับ
นะครับพวกไฟเบอร์แล้วก็การทานพวกอย่างพวกน้ำที่คุณหมอบอกเนี่ยก็จะมีสารพวกซอร์บิทอลพวกนี้มันจะดึงดึงน้ำเข้ามาในลำไส้เราอะครับทำให้อุจจาระ
อ๋อ
อืม
มันนิ่มตัวแล้วถ่ายง่ายขึ้นนะครับ
นะ
ต้องดื่มน้ำเยอะๆใช่ไหมคะ
ก็ลองทานสลับดู นะครับลองทานสลับดูแต่ถ้าเกิดคุณหมอบอกว่าผูกมากเลยไงบางครั้งก็จะสวนให้
นะคะ
ครับ
นะครับ
มันไม่ไม่ได้ผูก
ค่ะ
อือฮึ
ไม่เชิงผูกอะค่ะมันก็ถ่ายแรกๆก็เป็นก้อนหลังๆมันก็เป็นน้ำแต่มันเหมือนไม่หมดนะคะ
ครับ ครับ ครับมันเป็นอุจจาระที่ค้างอะครับส่วนใหญ่จะจะพูดให้เข้าใจก็คือมันมีอุจจาระค้างอยู่ในทางเดินอาหารเราเยอะหน่อย
อืม นะ
นะครับ
เป็นเพราะย่อยไม่หมดใช่ไหมคะ
คะ
ครับอย่างอย่างอย่างนั้นผมแนะนำว่าถ้าเกิดอาการมันไม่ถึงกระแสบร้อนที่หลอดอาหารนะครับการทานยาลด
อืม
ค่ะ
กรดก็ยังน่าจะใช้ได้เป็นครั้งคราวอยู่นะครับแล้วก็ปรับ
แต่หนูกินทุกวันเลยอะค่ะ
อืมปรับเรื่องของการปฏิบัติตัวอย่างที่บอกเนาะกินเสร็จอย่าเพิ่งนอนกินเสร็จอย่าเพิ่ง
ครับ
นอนราบอาจจะต้องเลอนั่งให้เราเลอก่อนนะครับแล้วทานบริหารปริมาณอาหารเนี่ยก็ให้เหมาะสมด้วยอย่าเยอะจนเกินไปนะครับเลือกปริมาณอาหารที่ไม่มีกรดหรือแก๊สมาก
เครียดบางทีจนนอนไม่หลับอะค่ะต้องกินยาเนี่ยไปหาหมอจิตเวชเลยอะค่ะต้องกินยาเรื่อยๆยานอนไม่
ครับ อืมแสดงว่าเรากังวลเยอะ
เออ อัน
หลับ
ครับ
นี้กังวลเยอะนะคะ
ครับอาจจะต้องค่อยลดความกังวลลงนิดนึงอย่างที่อาจารย์บอกมันไม่ได้สัมพันธ์กับมะเร็งมากนักนะครับ
ครับ
อืมแล้วก็กลืนแป้งแล้วด้วย
กลุ่มนี้
อ๋อ
หมอดูแล้วก็บอกว่าอักเสบเล็กน้อยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ปรับพฤติกรรมเรื่องของการรับประทานนะคะ เพื่อให้ระบายหรือว่าถ่ายได้ง่าย แล้วก็สองก็คือเรื่องของกรดไหลย้อนเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยมีการทานอะไรที่มันเพิ่มกรดหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าทานแล้วรีบนอนหรือเปล่า เหล่านี้ก็ต้องปรับพฤติกรรมด้วยนะคะ
อืมครับ
อ๋อค่ะแต่ไม่ไม่ไม่ถึงกับเป็นมะเร็งใช่ไหมคะ
ค่ะ นะคะยังยังยังไม่ต้องกังวลยังไม่ต้องกังวลนะคะ
ยังครับคิดว่าไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ เดี๋ยวกังวลยิ่งปวดใหญ่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
<laughs>
ะ เวลาหมดแล้วนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ อาจารย์หมอเราทั้งสองท่านค่ะ อาจารย์ดรนายแพทย์ศักดาอาจองค์วลิภากร กลุ่มงานระบาดวิทยาคลินิกและชีวสถิตินะคะ รวมถึงอาจารย์นายแพทย์ศิวดลวงศ์ศักดิ์จากภาควิชาออร์โธปิดิกส์ค่ะ ที่ร่วมตอบคำถามในช่วงถอดเสื้อกาวน์ หนึ่งชั่วโมงเต็ม ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่จะโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาสุขภาพนะคะ รักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ไปสอบถามได้ที่สายด่วนนอกเวลานะคะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งพัน กด สอง ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง ห้าทุ่มนะคะ ฝากคำถามผ่านทางแฟนเพจค่ะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช RAMA Channel นะคะ และเว็บไซต์ของเราค่ะ คลังข้อมูลสุขภาพนะคะ เว็บไซต์ RAMA Channel ดอท ที วี ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ กลับมาเจอกับรายการพบหมอรามาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปผ่านทางสถานี Rama Channel ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เราทั้งสามคนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ